สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะมีใช้วิธีการอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกมันว่าวิธีการทำแบบแผนผังต้นไม้ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปในเรื่องการตั้งหารถูกไหม ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งในการหาตัวประเออไม่ใช่ แยกตัวประกอบนะ ไม่ใช่หาตัวประกอบ แยกตัวประกอบนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้วิธีการแผนผังต้นไม้เนี่ยทำยังไง เริ่มแรกก็เราก็เขียน เอ่อ ตัวที่เขาจะให้แยกไว้ก่อน อันนี้อย่างโจทย์เขาให้แยกตัวประกอบของ ยี่สิบแปด นะคะ ก็เขียน ยี่สิบแปด ไว้ แผนผังต้นไม้เนี่ย คือเราต้องคิดว่า ยี่สิบแปด เนี่ยมีอะไรคูณกันบ้างได้ ยี่สิบแปด อ่ะ มันก็มีหลากหลายอะนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาเราท่องสูตรคูณเนี่ย เราจะชินกับว่า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ถูกไหม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด หลังจากที่เราแยกมาแล้วนะคะ สองตัวแรกเนี่ย ให้เรามาดูว่าตัวที่เราแยกอะค่ะ เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง อย่างเจ็ดเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะคะ แต่ สี่ ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นจะต้องแยกต่อ อ่า แยกมันออกมาต่อนะคะ สี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหม อะไรคูณกันได้สี่บ้าง ก็คือ สอง กับ อุ้ย สอง กับ สอง ใช่ไหมคะ สอง คูณ สอง เป็นสี่ นะ อ่ะ เราก็มาดูว่า สอง เนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นหรือยังคะ สอง ใช่จำนวนเฉพาะไหม ใช่นะคะ คือ สอง เนี่ย เป็นจำนวนคู่จำนวนเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ พอเราได้หางแถวแล้ว หางแถวคือตรงไหน หางแถวคือตรงนี้ นี่ หางแถวนะคะ ไม่มีอะไรมาแบบแยกต่อแล้ว เราก็นำตัวเลขทั้งหมดเนี้ย มาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด จะเท่ากับ เจ็ด คูณ สอง คูณ สอง หรือ อ่า หรือเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เท่าไหร่ เจ็ด คูณ สอง ยกกำลัง สอง นะคะ เพราะอะไร เพราะ สอง มี สอง ตัว แล้วก็ใช้ยกกำลัง สอง นะคะ อันนี้ เจ็ด มีตัวเดียว คือมันก็เท่ากับยกกำลัง หนึ่ง แต่ว่าเขาไม่นิยมเขียนกัน เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ยี่สิบแปด เนี่ยบางครั้งคนเด็กๆอาจจะคิดว่าไม่ใช่แบบ อาจจะนึกเจ็ดคูณสี่ไม่ออก แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ อะไรอีก ได้อะไรอีก สองกับสิบสี่ แบบนี้ บางคนอาจจะได้แบบนี้ก็ได้ อ่า บางคนอาจจะได้แบบนี้ คำตอบมันจะเท่ากันนะคะ อ่ะ อย่างมาดู สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว อ่ะ ผ่านไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วมาดู สิบสี่ ต่อ สิบสี่ ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็ต้องแยกต่อให้เป็น สอง คูณกับเจ็ด อ่า สอง คูณกับเจ็ด สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็หยุด อ่า ได้เหมือนกันเลยก็คือ เอ่อ สอง สอง คูณสอง คูณเจ็ด อ่า ได้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แยกตัวประกอบของ ยี่สิบแปด เนี่ยจะได้ว่า เจ็ด คูณสอง คูณสอง หรือ เจ็ด คูณสอง ยกกำลังสอง นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาดูถัดไปนะคะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าแยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ตัวนี้นะคะคือ สิบสี่ สิบสี่ อ่ะ เราก็เริ่มเลยแยกตัวประกอบของ สิบสี่ ปึ๊บ แยกมา สิบสี่ อะไรคูณกันได้ สิบสี่ เจ็ด กับ สอง นะคะ เจ็ด คูณสอง ได้ สิบสี่ เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง อันนี้ครูเปลี่ยนสีนิดนึง เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้ว สอง เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบสี่ นะคะ แยกได้ว่า เจ็ด คูณสอง จบเลย อ่า อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจ เอาตัวเลขเยอะๆหน่อยเนาะ สักหนึ่ง อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะ สมมุติให้แยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เราก็เขียนไว้ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วงกลมไว้เลย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แยกอะไรได้ ได้บ้างนะคะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ย ครูแนะนำให้แยก สอง ไปก่อน สอง กับอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารสอง ได้เท่าไหร่ อ่ะ ตั้งหารก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารสอง สอง หก สิบสอง หนึ่ง แปด สอง สอง สี่ เอ้ย สอง สี่ แปด แล้วครูจะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น สอง คูณกับ หกสิบสี่ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกสิบสี่ อ่า ต่อมา เรามาดูว่า สอง เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วหยุดเลย ไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว แต่ทำไม หกสิบสี่ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะแยกต่อ อะไรคูณกันได้ หกสิบสี่ บ้าง ท่องสูตรคูณเลย แปด แปด หกสิบสี่ อ่า แปด แปด หกสิบสี่ แปด เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าคะ แปด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นทำไงต่อ แยกต่อ อะไรคูณกันได้แปดบ้าง สองกับสี่ แล้วก็ สองกับสี่ เราจะไม่เขียนหนึ่งกับแปด อะไรอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ใช้นะ หนึ่งจะไม่ใช้ สองกับสี่ อ่ะ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วหยุดเลย แต่สี่ทำไมยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะหาต่อ อะไรคูณกันได้สี่บ้าง สองกับสอง แล้วก็ สองกับสอง จบยัง จบแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ปลายแถวมีอะไรบ้าง ปลายแถวมีแถว แถวนี้มีสอง ปลายแถวนี้คือสอง นี่ นี่เรียกว่าปลายแถวนะคะ ปลายแถวคืออะไร ปลายแถวคือมันไม่มีแง่งมาต่อแล้ว นี่ อันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มีแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไม่มีเส้น เส้นมาต่อแล้ว เราจะเรียกมันว่าปลายแถวนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาเลขปลายแถวมาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากับ แยกตัวประกอบได้คือ สอง คูณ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  สอง ครบยังเนี่ย อันนี้มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ครบแล้วนะคะ มีเจ็ดตัว เราจะเขียนได้ว่า สอง ยกกำลัง เจ็ด นั่นเอง แค่นี้เองค่ะ แต่เด็กๆเวลาทำเวลาตัวเลขเยอะๆเนี่ย ต้องดูดีๆว่า ไอตัวเนี้ย ไอตัวปลายแถวเนี่ยมันคือตรงไหน ครูแนะนำว่าถ้ามีปากกาสีหรือปากกา เอ่อ สีที่ไม่ใช่สีที่เขียน อันเนี้ย สีต่างๆ อาจจะเป็น เนี่ยจะวงสีแดงก็ได้ แต่ตรงนี้วงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย ให้แยกสีไปจะได้เห็นได้ชัดนะคะ อย่างอันเนี้ย ปลายแถวของครูก็คือสีเขียว อันไหนที่มันยังหาได้ต่อเนี่ย ครูก็ใช้วงสีแดงไว้ อ่า แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูเพิ่มเติมดีกว่า อ่า นี่ สามสิบหก สามสิบหก อ่า แยก สามสิบหก สามสิบหก ถ้าครูท่องสูตรคูณเนี่ย ครูจะได้ว่า หก หก สามสิบหก อ่า บางคนอาจจะ เอ่อ สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบสอง เป็น สามสิบหก อะไรก็ได้ แยกได้เหมือนกันเลย แล้วแต่เรา อ่ะ หก หก ใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทำไม เราต้องแยกต่อ อะไรคูณกันได้หกบ้าง สองคูณสาม หกคือสองคูณสาม สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สามก็เป็นจำนวนเฉพาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะหยุด ดังนั้นตัว เอ่อ แยกตัวประกอบของ สามสิบหก ได้ก็คือ สองคูณสามคูณสองคูณสาม หรือมีสองกี่ตัว สอง สองตัว คูณสามกี่ตัว สาม สองตัว แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยไม่ยาก แต่มันจะยากถ้าเด็กๆวงกลมจนงงนะคะ อ่า อย่างงนะ ปลายแถวอยู่ตรงนี้นะ เอาตรงนี้มาเขียนนะคะ โอเค สำหรับเรื่องการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนผังต้นไม้เนี่ย ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมอบหมายงานในแบบฝึกหัดให้เนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
To be free, be away, big breath that you can't fake.